เป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับโปรไบโอติกแล้วสัมพันธ์ไปกับมดลูก การฝังตัวรวมถึงการแท้งค่ะ ตัวนี้ค่ะที่ตีพิมพ์ในวารสาร Clinical Obstetric Gynecology and Reproductive Medicine นะคะเมื่อปี 2021 นะคะเขาทำการศึกษาผลของโปรไบโอติกต่อการรักษาโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะ ถ้าคนท้องยากก็จะรู้ว่ากลุ่มโรคนี้นะคะมันส่งผลให้เกิดการขัดขวางการฝังตัวของตัวอ่อนนะคะ รวมถึงทำให้เกิดการแท้งได้เมื่อตัวอ่อนเริ่มที่จะมีน้ำหนัก คนที่เป็นโรคนี้ก็คือคนที่มีประจำเดือนค่อนข้างมามาก หรือว่ามีลักษณะของการขับประจำเดือนออกมาไม่หมดแล้วเป็นการทับถม หรือนำไปสู่ภาวะช็อกโกแลตซีสต์ได้ โอเค เขาทำการทดลองกับหนูทดลองนะคะ ที่มีอาการเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่โดยใช้เป็น 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ก็คือไม่ได้ให้อะไรหนูเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ก็เป็นไปนะคะ หนูกลุ่มที่2นะคะก็ได้รับโปรไบโอติกตัวเดิมค่ะ Saccharomyces boulardii เนี่ยนะคะ แต่ว่าเพิ่มตัว Lactobacillus acidophilus เข้าไปด้วย ผลก็คือเขาติดตามอัลตราซาวน์นะคะอัลตราซาวน์หนูเนี่ยนะคะ พฤติกรรมความเจ็บปวดของหนูนะคะ แล้วก็ทำ RT-PCR หนูด้วยในสัปดาห์ที่ 4-12 เนี่ยค่ะปรากฏว่าหนูทั้ง 2 กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ทดลองนะคะ ที่ได้รับโปรไบโอติกเนี่ยพบว่าปริมาณและขนาดของโรคลดลง น้อยกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับโปรไบโอติกนะคะเขาจึงสรุปว่าโปรไบโอติกนะคะมีความสัมพันธ์ต่อการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยลดภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะ เราก็เลยสงสัยค่ะอาจารย์ว่าเขาทำการทดลองกับหนูเพศเมีย ที่เป็นกลุ่มโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ผลวิจัยที่เราทำกับสัตว์ทดลองค่ะอาจารย์มันมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนคะ
ก็โดยทั่วไปนะคะการวิจัยทางคลินิกนะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องผ่าน step ขั้นตอนก่อนจะถึงมนุษย์เนาะก็จะต้องมีการทดลองในสัตว์ที่เลียนแบบสภาวะจริง
ค่ะ
ซึ่งหนูก็ถูกเหนี่ยวนำให้มีสภาวะเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่นะคะแล้วก็มีการทรีทเมนต์อะไรต่างๆก็ควบคุมสภาวะนะเพื่อศึกษาซึ่งเป็นจริยธรรมในการวิจัยทางคลินิกอยู่แล้ว
ค่ะ ผิดที่ค่ะ ใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าเราจะเอามนุษย์มาแล้วก็ไปทำให้เขาเป็นโรคแล้วมาแก้โรค
ใช่ ใช่
<laughs> มันก็อาจจะทำไม่ได้ต้องเป็นหนูก่อนซึ่งเขาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม
ใช่ค่ะ แล้ว step ถัด ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะแล้วก็ step ถัดมาเนี่ยค่ะการที่เราทราบแล้วว่าไอ้สองตัวนี้มันมีประโยชน์ก็จะเข้าสู่ขั้นทดลองที่สามารถนำมาทดลองใช้ถ้ามีความ safety ปลอดภัยแล้วนะก็เอามาทดลองกับคน
กับคนที่เป็นโรคเหล่านั้นโดยที่ไม่ทำให้เขาเป็นโรค
ใช่ ใช่ค่ะ